เป็น สว ที่มีความสุขเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ด้วยการมีสุขภาพที่ดี ความสุขที่แท้จริงของคนเฮาบ่ใจ้อยู่ที่เงินทอง ใช่ เงินทองน่ะ มันมีดีกว่าไม่มี เพราะเงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง บ่ทุกอย่างซะทีเดียวแหละ เพราะบางคนต่อให้ร่ำรวยแค่ไหน ก็บ่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ เพราะฉะนั้นดีที่สุดที่เราจะมาดูแลสุขภาพ ก่อนที่จะสายเกินไป แล้วความสุขก็จะอยู่กับเราในทุกๆวัน ความสุขเพิ่มขึ้น รอยยิ้มสดใส แบ่งปันรอยยิ้มให้กับคนข้างๆ คนที่อยู่กับเราด้วย เพราะเรามีความสุขนะคะ มาดูแลรักษาสุขภาพกัน โดยการออกกำลังกาย ได้รูปร่างที่ดี ได้หัวใจที่แข็งแรงนะคะ เหนื่อยละ แต่ยังไม่หยุดนะ แต่จะขอหยุดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อน